สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่แอดก็ นำเลขแม่ครัวปู่40นะคะ มาฝากเพื่อนๆทางช่องเช่นเดิมนะคะ สำหรับแม่ครัวปู่40นะคะงวดที่ผ่านมาก็แตกบนแตกล่างเลยนะคะก็คือ70แล้วก็06นะคะตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพี่แอดก็เลยเอามาฝากนะคะเพราะว่า แม่ครัวปู่40นะคะบอกว่าได้สูตรมาแล้วก็ลองงวดแรกก็คือเมื่อวันที่1พฤศจิกายนนะคะก็แตกบนแตกล่างนะคะ งวดนี้ก็เลยมั่นใจแล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ แม่ครัวปู่40นะคะบอกว่าสำหรับเพื่อนนะคะ คนไหนที่ชอบวิ่งนะคะให้วิ่ง บนล่างนะคะคือ6กับ7นะคะย้ำนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ชอบเล่นวิ่งนะคะให้วิ่ง6กับ7นะคะ เลขที่ ติดมาด้วยนะคะก็มี1กับ5นะคะ แม่ครัวปู่40นะคะจับคู่ให้นะคะมี4ชุดนะคะย้ำนะคะ2ตัวมี4ชุดนะคะ6 1 6 5 7 1 7 5นะคะ อันนี้ให้เล่นบนล่างนะคะกลับด้วยนะคะย้ำนะคะ แม่ครัวปู่40นะคะจับคู่2ตัวนะคะ ให้มา4ชุดให้เล่นบนล่างกลับด้วยนะคะ มี6 1 6 5 7 1 7 5นะคะ ตัวเน้นนะคะตัวเน้นแล้วก็ที่เล่นหนักเลยนะคะเล่นหนักมากนะคะ61นะคะ ย้ำนะคะที่แม่ครัวปู่40นะคะ จัดหนักนะคะหลัก200,000นะคะ200,000กว่านะคะอันนี้ไม่รวมลอตเตอรี่นะคะ200,000กว่า คือ6116นะคะอันนี้บนล่างนะคะ สำหรับเลข65 71 75นะคะอันนี้บนล่างกลับเหมือนกันก็อยู่ที่ประมาณเขาเล่นน้อยของเขาก็คือนี่เขาบอกน้อยสุดแล้วนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ 50,000นะคะ ไม่เหมือนเราเนาะ200 300นี่ก็ถือว่าซื้อเยอะแล้วเนาะสำหรับถ้าเป็นพวกเราเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขแม่ครัวปู่40เนาะก็ แม่ครัวปู่40เขาไปซื้อ ชุดตัวเลขมานะคะแล้วก็ครั้งแรกที่เขาลองนะคะก็เข้าบนล่างเลยนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเน้นก็คือหางเดียวนะคะ61นะคะให้ เล่นบนล่างกลับด้วยนะคะก็ ถ้าเราถูกใจนะคะเราก็จัดนะคะถ้าเราไม่ถูกใจเนาะก็เลื่อนผ่านนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทางช่อง ก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะเป็นของธรรมดานะคะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะแคปเอาไว้ดูเอาไว้กันพลาดนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่แคปไม่เป็นเนาะเพื่อไม่ให้พลาดเพื่อไม่ให้ลืมเนาะเราก็หาสมุดปากกาจดไว้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ทางช่องก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่า ทางช่องเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนซื้อนะคะเราก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าตัวเลข ที่ เราลงให้นะคะถูกใจตรงใจหรือเปล่านะคะ พี่แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆนะคะปังๆทุกคนค่ะฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยค่ะ